สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ มานำเสนอ แบงค์ร้อยนะครับแบงค์ร้อยรุ่นเก่านะครับ ไม่ทราบเพื่อนๆได้ทันใช้ไหม ก็เก่าพอสมควรนะครับ ตามข้อมูลอ้างอิงก็คือ น่าจะมีใช้ช่วงประมาณวันที่ 31 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2521 นะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับ เป็น สีหลักของธนบัตรก็คือสีแดงเลือดหมูนะครับ มีภาพ ประธานเป็นพระบรม ฉายาสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงเครื่อง แบบจอมทัพอยู่ตรงกลางด้านขวานะครับ มีรูปพระครุฑฟ้าอยู่ตรงมุมซ้ายด้านบนนะครับ และมีคำว่ารัฐบาลไทยอยู่ตรงกลาง เว้นที่ว่าง ด้านซ้ายล่างเป็นลายน้ำนะครับผม ส่วน ด้านหลังธนบัตรนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ จะเป็น ภาพประธานคือภาพพระบรม ราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ตำบลดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ ด้านขวามีรูปพระครุฑฟ้า ในตำแหน่งตรงกันเป๊ะเลยกับด้านหลังนะครับผม ด้านหน้านะครับโทษทีครับ ด้านหน้าด้านหลังจะตรงกันเลยนะครับ รูปครุฑนะครับผมสังเกตนะครับผม ตรงกันนะทับซ้อนกันอยู่นะครับ นี่คือเทคโนโลยีในการต่อต้านการปลอมแปลงนะครับผม เพื่อไม่ให้คนปลอมแบงค์ได้นะครับผม แบงค์นี้ก็ ราคาค่อนข้างสูงแล้วครับผมเนื่องจากว่า มีผู้ที่กว้านซื้อไปจน หาในท้องตลาดก็ยากขึ้นแล้ว ตอนนั้น ลงขายกัน ลงจำหน่ายกันลงให้เห็นกันก็ประมาณ ไม่แพง แต่ตอนนี้แพงแล้วเนื่องจากว่าหายากนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันนะครับ ถ้า ที่ชอบก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม